สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับผม อ้ำ Audsanai Kamlangsee ในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาปริทัศน์หนังสือที่มีชื่อเรื่องว่า ซึงผี นั่นเองนะครับของคุณมนัส จรรยงค์ผู้ที่ได้รับสมญานามว่าเป็นราชานักแต่งเรื่องสั้นของไทยกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งซึงผีนะครับถูกตีพิมพ์มาแล้วด้วยกันเป็นจำนวนทั้งหมด 2 ครั้งนะครับตีพิมพ์ครั้งแรกโดยสำนักพิมพ์ประพันธ์สารในปีพุทธศักราช 2511 และตีพิมพ์ครั้งที่ 2 โดยสำนักพิมพ์ศรีปัญญาในปีพุทธศักราช 2562 นั่นเองนะครับ ซึ่งซึงผีเล่มที่ผมนำมาปริทัศน์ในวันนี้นะครับจะเป็นเล่มที่ถูกตีพิมพ์ครั้งที่2นะครับโดยมีจำนวนหน้าทั้งหมด 296 หน้า และมีราคาอยู่ที่เล่มละ 325 บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับซึงผีเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่รวบรวมเรื่องสั้นไว้ภายในเล่มมากมายถึง 19 เรื่อง ซึ่งแต่ละเรื่องนะครับล้วนเป็นเรื่องที่มีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของคุณมนัส จรรยงค์มาแล้วแทบทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องซึงผีครูแก มือดอง และเรื่องอื่นๆอีกมากมายหลายเรื่องนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเรื่องที่ผมจะนำมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมรับฟังก็จะคือเรื่องซึงผีนั่นเองนะครับถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวเรื่องสั้นเรื่องซึงผี มีเรื่องราวความเป็นไปเป็นมายังไง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ โดยเรื่องสั้นเรื่องซึงผีนะครับจะเล่าถึงชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่เขานั้นเกิดและเติบโตยังตอนเหนือสุดของประเทศไทย แต่แล้วนะครับชีวิตของเขาดันมีจุดเปลี่ยนนะครับเขากลับต้องมาจบชีวิตลงที่ตอนใต้สุดของประเทศไทยอย่างน่าอนาถใจเลยทีเดียวนะครับ โดยเนื้อเรื่องในเรื่องซึงผีนี้นะครับตัวผมนะครับจะแบ่งออกเป็น 3 องค์ประกอบด้วยกันนะครับได้แก่1นะครับด้านการเปิดเรื่อง2นะครับด้านการดำเนินเรื่องและ3นะครับด้านการปิดเรื่องนะครับ ด้านของการเปิดเรื่องนะครับโดยเรื่องสั้นเรื่องซึงผีนี้นะครับจะเปิดเรื่องด้วยกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งหมดจำนวน 10 คนนะครับและผู้นำทางจำนวน 1 คนนะครับพวกเขาอยากที่จะไปสำรวจป่าดิบชื้นแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของประเทศไทย ซึ่งป่าแห่งนี้นะครับมีทั้งความน่ากลัวความพิศวงรวมอยู่ด้วยกันนะครับซึ่งเมื่อพวกเขาได้เดินทางเข้าไปในป่าแห่งนี้นะครับพวกเขากลับได้ยินเสียงน้ำตกที่ดังมาจากไกลๆนะครับเมื่อพวกเขาได้เห็นได้ยินแบบนั้น พวกเขาจึงไม่รอช้าครับจึงรีบมุ่งตรงไปยังเสียงนั้น และเมื่อพวกเขาเดินหน้ามุ่งตรงเข้าไปในป่า พวกเขากลับได้พบน้ำตกอันสวยงามที่อยู่เบื้องหน้าของพวกเขานะครับและหนึ่งในกลุ่มนักท่องเที่ยวของพวกเขาหนึ่งคนนะครับเกิดที่อยากจะไปสำรวจด้านบนของน้ำตก อยากรู้ว่าด้านบนของน้ำตกแห่งนี้มีอะไรซ่อนอยู่กันแน่นะครับพวกเขาจึงเดินขึ้นไปสำรวจด้านบนของน้ำตกครับและพวกเขากลับเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดกลับเจอสิ่งที่น่ากลัวและสยดสยองเป็นอย่างมากนะครับ นั่นก็คือนะครับพวกเขาได้พบกับศพชายปริศนาคนหนึ่งนะครับที่นอนเสียชีวิตอยู่ด้านบนของน้ำตกนะครับ ซึ่งชายปริศนาคนนั้น พบว่ามีมีดปลายแหลมปักอยู่ตรงหน้าอกซ้ายของชายปริศนาคนนั้นนะครับ ซึ่งเมื่อผู้นำทางเห็นแบบนั้น เขาจึงไม่รอช้ารีบเข้ามาดูศพศพนี้ และปรากฏว่า ศพศพนี้นะครับที่นอนอยู่ด้านบนของน้ำตกเป็นศพของเพื่อนเขานั่นเองนะครับที่หายสาบสูญไปเป็นเวลานานนะครับ ซึ่งเมื่อผู้นำทางเห็นแบบนั้น เขาก็พอจะสันนิษฐานได้เลยนะครับว่าเพราะเหตุใดเพื่อนของเขาจึงต้องมานอนเสียชีวิตอยู่ณด้านบนน้ำตกแห่งนี้นะครับ โดยการดำเนินเรื่องนะครับจะเล่าผ่านมุมมองของผู้นำทางหรือที่เราเรียกว่าผู้คุมโทภายในเรื่องนั่นเองนะครับ โดยผู้คุมโทนะครับจะคาดเดาเหตุการณ์ต่างๆ ของการเสียชีวิตของเพื่อนของเขานั่นก็คือเจ้านิดนะครับว่าเหตุใดเจ้านิดเพื่อนของเขาจึงต้องมานอนจบชีวิตลงที่ด้านบนน้ำตกแห่งนี้นะครับ ซึ่งผู้คุมโทก็คาดเดาเหตุการณ์ว่ามันล้วนแล้วแต่เกิดจากความพยาบาทอาฆาตแค้นแล้วทั้งนั้นนั่นเองนะครับ โดยสาเหตุของเรื่องนี้มันเริ่มต้นมาจากชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่เขานั้นชื่อว่าเจ้าน้อย ที่เขานั้นติดคุกคดีฆ่าคนตาย ซึ่งโทษของเขาต้องจำคุกถึง 20 ปีกันเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าน้อยเป็นชายหนุ่มจากภาคเหนือของประเทศไทย ซึ่งเขาไม่ได้มีอะไรติดตัวมาเลยนอกจากซึงแค่หนึ่งอัน เขาพกซึงตัวนี้ไปด้วยทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน ซึ่งเจ้าน้อยนำซึงมาด้วยเพราะเขาจะใช้ในการเล่นเวลาที่เขาเหงาหรือเวลาที่เขาเครียดเวลาอยู่ภายในคุก ซึ่งผู้คุมโทบอกว่าเจ้าน้อยเล่นซึงนี้ได้อย่างไพเราะซะเหลือเกิน มันเป็นเสียงที่แปลกประหลาด แต่มันก็ไพเราะซะเหลือเกิน ซึ่งผู้คุมโทยังเล่าอีกต่อไปว่า เจ้าน้อยถูกสั่งจำคุกที่เรือนจำบางขวางแห่งนี้ เขาต้องการทั้งความมีอิสระเสรี แต่คุกแห่งนี้ไม่ได้มอบความอิสระเสรีให้กับเขาเลย โดยอยู่มาวันหนึ่งนะครับ เจ้าน้อยได้ยินข่าวที่ว่าเรือนจำภาคยะลาหรือเรือนจำประจำภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ มีทั้งความอิสระเสรีให้แก่ตัวของนักโทษ นักโทษไม่ต้องใส่โซ่ตรวนแบบที่เขาอยู่ในคุกบางขวางแห่งนี้ และนักโทษยังสามารถนำภรรยาหรือเมียของตนเองนะครับเข้ามาอยู่ในเรือนจำแห่งนี้ด้วยกันได้นะครับ ซึ่งเมื่อเจ้าน้อยได้ยินข่าวแบบนี้มา เขาจึงไม่รอช้าครับ เขาจึงรีบกรอกใบสมัคร เพื่อขอย้ายตัวของเขาเองนะครับ ไปเป็นนักโทษไปจำคุกอยู่ที่เรือนจำภาคยะลาแห่งนั้นนั่นเองนะครับ ในขณะที่นะครับเจ้าน้อยกำลังเดินทางเพื่อย้ายจากเรือนจำบางขวางไปจำคุกอยู่ที่เรือนจำภาคยะลา ขณะที่เขาเดินทางนะครับเขาได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีรูปร่างสูงใหญ่ล่ำบึก ซึ่งเมื่อเจ้าน้อยได้เห็นแบบนั้นนะครับเขาจึงสอบถามไปว่าเอ็งติดคดีอะไรหรือเมื่อชายคนนั้นได้ยินจึงตอบไปว่าข้าติดคดีฆ่าคนตาย เจ้าน้อยเมื่อได้ยินแบบนี้จึงอุทานออกมาว่าเราสองคนนี่ติดคดีเดียวกันเลยเนาะคล้ายๆกันเลยเนาะซึ่งเมื่อเจ้าน้อยพูดแบบนั้น เจ้าน้อยจึงแนะนำตัวไปว่าข้าชื่อว่าเจ้าน้อย ชายคนนั้นได้ยินจึงตอบกลับมาว่าข้ามีชื่อว่าเจ้าบางข้าเป็นหนุ่มกะเหรี่ยง เจ้าน้อยและเจ้าบางเมื่อได้อยู่ด้วยกันที่เรือนจำภาคยะลา เขาสองคนมีความสนิทสนมกันเป็นอย่างดี เขาสนิทสนมกันเร็วมากถือว่าเป็นเพื่อนรักกันเลยทีเดียว และอยู่มาวันหนึ่งนะครับ เจ้าบางนะครับมีเรื่องที่จะปรึกษาเจ้าน้อยนั่นก็คือเขานะครับอยากที่จะพาเมียของเขานะครับมาอาศัยอยู่ที่เรือนจำภาคยะลาแห่งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อเจ้าน้อยได้ยินแบบนั้นนะครับ เขาจึงบอกเจ้าบางกลับไปว่าอย่าพาเมียเองมาที่นี่แห่งเลย เดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องที่ตรงนี้ มันไม่เหมาะสำหรับเมียเองหรอก ให้เมียเองอยู่ที่บ้านนั่นแหละดีแล้ว ซึ่งเจ้าบางนะครับเมื่อได้ยินแบบนั้น เขาก็ไม่ได้ฟังคำของเพื่อนเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเนื่องด้วยความคิดถึงความที่ห่างเมียมานานอยากจะเจอเมียนะครับ เขาจึงเขียนจดหมายส่งไปหาเมียของเขานะครับ และอยู่มาวันหนึ่งนะครับ มีเสียงเรียกขึ้นมาว่า ไอ้บาง เมียเองมา เมียเองมา ไอ้บาง และเมื่อนะครับเจ้าบางได้ยินเสียงเรียกเช่นนั้นครับเขาจึงไม่รอช้านะครับเขาจึงรีบไปหาเมียของตนเองโดยทันทีเลยนะครับซึ่งเมื่อเจ้าน้อยที่ได้พบเห็นเมียของเจ้าบางนะครับเจ้าน้อยจึงเกิดคิดในใจว่าหญิงสาวชาวกะเหรี่ยงคนนี้เป็นหญิงสาวที่มีความสวยมีทั้งความน่ารักมันต้องเกิดเรื่องขึ้นแน่ๆเลยนะครับซึ่งเจ้าดอกไม้นะครับเมียของเจ้าบางนะครับเมื่อได้มาอยู่กับเจ้าบางนะครับเขาก็ช่วยงานเจ้าน้อยและเจ้าบางเป็นอย่างดีนะครับโดยอยู่มาวันหนึ่งนะครับเจ้าดอกไม้นะครับได้เดินทางเข้าไปยังในป่าซึ่งเจ้าดอกไม้เมื่อเดินทางเข้าไปในป่าแล้วเขากลับได้พบผู้ชายคนหนึ่งที่มีรูปร่างสูงใหญ่และดูมีเสน่ห์มากๆซึ่งชายคนนั้นก็ไม่ใช่ใครหรอกครับนั่นก็คือเจ้านิดที่นอนเสียชีวิตอยู่เบื้องหน้าของนักท่องเที่ยวนั่นแหละครับซึ่งผู้คุมโทเล่าว่าเจ้านิดและเจ้าดอกไม้ เมื่อได้เจอกันทั้งคู่ก็เกิดตกหลุมรักกันในทันทีเจ้าดอกไม้ก็ไม่เคยพบชายที่มีเสน่ห์ขนาดนี้มาก่อนด้านเจ้านิด ก็เป็นชายหนุ่มที่ห่างหายจากเมืองกรุงมานานมาอยู่บริเวณเรือนจำภาคแห่งนี้เขาก็ไม่เคยพบหญิงสาวที่สวยงามขนาดนี้มาก่อนทั้งสองคนจึงมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันมากขึ้นซึ่งความสัมพันธ์นี้เราเรียกกันว่าเชิงชู้สาวนั่นแหละครับเจ้าดอกไม้นะครับถึงจะรู้ว่าตนเองมีสามีมีผัวแล้วนั่นก็คือเจ้าบางแต่เจ้าดอกไม้นะครับกลับไม่ได้คิดถึงผัวของตนเองเลยเพราะมัวแต่หลงกับความหล่อความมีเสน่ห์ของเจ้านิดนั่นแหละครับโดยเมื่อเจ้าบางและเจ้าน้อยสองเพื่อนรักต้องนำช้างไปส่งอาหารยังหมู่บ้านต่างๆรอบๆบริเวณแห่งนี้เจ้านิดและเจ้าดอกไม้นะครับก็มักจะมีปฏิสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นมักจะได้เสียกันอยู่เป็นประจำในเวลาที่เจ้าบางและเจ้าน้อยต้องนำช้างไปส่งอาหารยังหมู่บ้านบริเวณรอบๆนั่นเองนะในส่วนของการปิดเรื่องนะครับเรื่องสั้นเรื่องซึงผีนี้นะครับก็ยังปิดเรื่องโดยเล่าเรื่องผ่านมุมมองของผู้คุมโทเช่นเดิมนะครับโดยอยู่มาวันหนึ่งนะครับเจ้าน้อยเกิดความสงสัยนะครับอยากที่จะค้นหาความจริงเจ้าน้อยนะครับจึงฝากงานไว้กับเจ้าบางสักครู่และตนเองนะครับก็ได้เดินเข้าไปในป่าซึ่งเมื่อเจ้าน้อยได้เดินทางเข้าไปในป่านะครับเขาได้พบกับชายหญิงคู่หนึ่งนะครับที่กำลังนั่งพูดคุยกันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับซึ่งชายหญิงคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกครับนั่นก็คือเจ้านิดและเจ้าดอกไม้นั่นเองนะครับซึ่งเมื่อเจ้าน้อยได้เห็นเมียของเพื่อนได้ไปนั่งอยู่กับชายหนุ่มคนอื่นจึงทำให้เขาเกิดความโกรธแค้นเป็นอย่างมากนะครับแต่เจ้านิดที่หูตาไวก็หันมาเจอกับเจ้าน้อยพอดีเจ้านิดจึงพูดขึ้นมาว่าน้อยทำไมแกไม่ทำงานตามที่ฉันสั่งล่ะเจ้าน้อยเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็จึงหาข้อแก้ตัวให้กับตนเองเจ้าน้อยจึงตอบกลับไปว่าผมมาเที่ยวหาคุณผมจะมาลาคุณผมเป็นไข้ผมไม่สบายเจ้านิดที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่เชื่อฟังคำเจ้าน้อยหรอกครับมันเป็นเพียงคำแก้ตัวของหนุ่มชาวเขาแค่นั้นเองนะครับเจ้านิดจึงออกกลอุบายไปว่าน้อยฉันเห็นนกยุงขาวอยู่ข้างบนน้ำตกตัวเท่าแม่ไก่แน่ๆนกยุงขาวที่เจ้านิดกล่าวนั่นก็คือนกกระว่านั่นเองนะครับซึ่งเมื่อเจ้าน้อยได้ยินแบบนั้นเขาจึงตอบเจ้านิดกลับไปว่าผมไม่ได้เอาเครื่องมือขึ้นมาครับเจ้านิดจึงตอบกลับไปว่าไม่เป็นไรหรอกเดินตามฉันขึ้นมาสิเจ้าน้อยที่ทำอะไรไม่ได้จึงต้องยอมเดินตามเจ้านิดขึ้นไปด้านบนน้ำตกนั่นเองนะครับและเมื่อทั้งสองคนนะครับขึ้นมายังบริเวณด้านบนของน้ำตกเป็นที่เรียบร้อยเจ้านิดนะครับกับง้างหมัดต่อยไปที่เจ้าน้อยนะครับซึ่งเจ้าน้อยที่ไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับก็ต้องโดนหมัดของเจ้านิดเข้าไปเต็มๆจึงทำให้ร่างกายของเขานะครับม้วนลงน้ำตกอย่างไม่เป็นท่าจนทำให้เจ้าน้อยนะครับเสียชีวิตในทันทีนะครับซึ่งการที่เจ้านิดทำแบบนี้ก็มาจากที่เจ้าน้อยได้ไปร่วงรู้ความลับไปร่วงรู้ความจริงของเจ้านิดนั่นก็คือการที่เจ้านิดนะครับได้ไปแอบเป็นชู้เป็นกิ๊กกับเจ้าดอกไม้นั่นเองครับซึ่งเมื่อเจ้านิดได้สังหารเจ้าน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้านิดกลับไปขู่เจ้าดอกไม้อีกว่าแกอย่านำเรื่องราวเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาดนะเจ้าดอกไม้เมื่อเห็นเหตุการณ์และตกใจจึงรีบวิ่งหนีนะครับส่วนเจ้าบางนะครับที่ ทำงานอยู่เพื่อนก็ไม่กลับมาทำงานสักที เขาจึงเอะใจและออกตามหาเพื่อน แต่เขาก็ไม่เจอเจ้าน้อยเลยนะครับ ในด้านของเจ้านิดนะครับ การที่เจ้านิดได้กระทำเช่นนั้นนะครับ เขาก็ได้รับผลกรรมตามมาอย่างรวดเร็วนะครับ นั่นก็คือไม่ว่าเขาจะทำอะไร เขาจะทำงาน เขาจะไปที่ไหน หรือว่าจะทำสิ่งต่างๆ เขาก็มักจะได้ยินแต่เสียงซึงอันน่าหวาดกลัวของเจ้าน้อย จึงทำให้ตัวของเขานะครับใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุข มัวแต่วิตกกังวลหวาดกลัวกับเสียงซึงนั้นนะครับ และในด้านของเจ้าดอกไม้นะครับ ที่ร่วงรู้ความลับเช่นกัน เขาก็พร่ำเพ้อถึงแต่เสียงซึงถึงแต่เรื่องซึง ด้านเจ้าบางนะครับที่เห็นเมียตนเองเป็นเช่นนั้นนะครับ เขาจึงซักถามข่มขู่ขอความจริงจากเมียของตนเอง ซึ่งเจ้าดอกไม้นะครับที่ทนการข่มขู่ของผัวตนเองไม่ไหว จึงสารภาพความจริงออกมาว่าเจ้านิดเป็นคนที่ฆ่าเจ้าน้อยเพื่อนรักของเขานั่นเองนะครับ โดยบ่ายวันหนึ่งนะครับขณะที่เจ้าบางนะครับกำลังทำงานของตนเองอยู่นะครับ เขากลับได้ยินเสียงซึงนะครับลอยมาจากที่ไกลๆนะครับ เมื่อเขาได้ยินเช่นนี้นะครับ เขาจึงรีบเดินตามเสียงซึงนั้นไปนะครับ และเมื่อเขาเดินตามเสียงซึงนั้นไปนะครับ จนไปถึงบริเวณปลายน้ำตก เขากลับได้พบกับเจ้านิดนะครับ ซึ่งเจ้านิดกำลังยืนซึมเศร้าเหงาหงอย อยู่บริเวณด้านบนของน้ำตกนั่นเองนะครับ ผู้คุมโทกล่าวแทรกขึ้นมาว่ามันแปลกไหมล่ะครับทุกคน การที่เจ้าบางนะครับเห็นเจ้านิดยืนอยู่บนน้ำตกซึมเศร้าอยู่เช่นนั้น เสียงซึงที่ดังอยู่แล้วมันยิ่งดังเร้าอารมณ์เจ้าบางเข้าไปอีก มันราวกับว่าทั้งสองคนนะครับกำลังทำศึกสงครามกันเลยทีเดียว เจ้าบางที่เห็นโอกาสเช่นนั้น เขาจึงไม่รอช้านะครับ เขาจึงรีบพุ่งตัวไปหาเจ้านิดนำแขนของเขาล็อกคอไปที่คอของเจ้านิด แขนอีกข้างของเจ้าบาง ดึงมีดออกมาชูขึ้นปลายฟ้า มันเรียกร้องวิญญาณของเพื่อนรักหรือก็คือเจ้าน้อยมารับความยินดีจากตัวมัน จากนั้นเจ้าบางจึงไม่รอช้านะครับนำมีดจ้วงเข้าไปที่ด้านหน้าอกซ้ายของเจ้านิด จึงทำให้เจ้านิดเสียชีวิตและทรุดตัวลงไปในทันทีเลยนะครับ ผู้คุมโทกล่าวต่อไปว่าก็อย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ ร่างของชายปริศนาที่นอนอยู่เบื้องหน้าของพวกเรานอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ ก็คงหนีไม่พ้นร่างของเจ้านิดที่ถูกเจ้าบางฆาตกรรมจนเสียชีวิต ซึ่งสาเหตุมันก็มาจากความอาฆาตแค้นความพยาบาทที่ต้องการจะแก้แค้นให้กับเพื่อนของตนเองนั่นแหละครับ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงองค์ประกอบต่างๆ ภายในเรื่องสั้นเรื่องซึงผีกันนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่แก่นเรื่องของเรื่องซึงผีนะครับ โดยเรื่องซึงผีนะครับจะมีแก่นเรื่องคือความหวังดีและความรักที่มีต่อเพื่อนของตนเองนั่นเองนะครับ โดยความรักและความหวังดีที่มีต่อเพื่อนนี้นะครับนำไปสู่ความพยาบาทอาฆาตแค้นที่เกิดจากความรักเพื่อน อยากจะแก้แค้นให้กับเพื่อนของตนเอง ที่โดนฝ่ายตรงข้ามนั้นทำร้ายจนเสียชีวิตนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่ด้านตัวละครนะครับ ด้านตัวละครในเรื่องสั้นเรื่องซึงผีเรื่องนี้นะครับจะมีจุดเด่นที่แปลกกว่าเรื่องสั้นเรื่องอื่นๆนะครับ โดยปกติแล้วนะครับเรื่องสั้นเรื่องอื่นๆนะครับจะมีตัวละครหลักและตัวละครประกอบอยู่เพียงแค่ไม่กี่ตัวนะครับ แต่เรื่องสั้นเรื่องซึงผีเรื่องนี้นะครับมีตัวละครหลักและตัวละครประกอบอยู่ในเรื่องเยอะแยะมากมายนะครับ และตัวละครหลักคงหนีไม่พ้นสองเพื่อนรักอย่างเจ้าน้อยและเจ้าบางนั่นเองครับ แต่ตัวละครประกอบนะครับก็มีเยอะแยะมากมายครับ เช่น ผู้คุมโท เจ้านิด เจ้าดอกไม้ หรือแม้แต่กลุ่มนักท่องเที่ยวทั้ง 10 คนนั่นเองนะครับทุกคนจะเห็นได้ว่าตัวละครภายในเรื่องซึงผีนี้นะครับจะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มาต่อกันที่ด้านฉากและสถานที่ภายในเรื่องสั้นเรื่องซึงผีนะครับจะเห็นได้ชัดว่าเรื่องสั้นเรื่องซึงผีเรื่องนี้นะครับฉากและบรรยากาศนะครับจะเน้นบรรยายให้เห็นถึงสภาพบรรยากาศภายในป่าดิบชื้นทางภาคใต้ของประเทศไทยนะครับที่มีทั้งความน่ากลัว ความพิศวง และความสวยงามรวมเข้าด้วยกันนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่บทสนทนาภายในเรื่องนะครับ โดยเรื่องสั้นเรื่องซึงผีนะครับ บทสนทนาภายในเรื่องนะครับ จะเป็นบทสนทนาของกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้ง 10 คนนะครับที่ได้มีการพูดคุยสนทนากันระหว่างการเดินทางเข้าไปสำรวจในป่าดิบชื้นทางภาคใต้แห่งนี้นะครับ และจะมีบทสนทนาของผู้คุมโทนะครับที่ได้พูดคุยสนทนากับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นั่นเองนะครับ มาต่อกันที่ด้านกลวิธีในการเล่าเรื่องนะครับ โดยเรื่องสั้นเรื่องซึงผีเรื่องนี้นะครับจะเล่าเรื่องผ่านมุมมองของตัวละครนะครับ โดยจะเล่าเรื่องผ่านมุมมองของผู้คุมโทนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่คอยเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ได้รับฟังนั่นเองนะครับ เรามาต่อกันที่มุมมองของผู้อ่านนะครับสำหรับตัวผมผมมองว่าเรื่องสั้นเรื่องซึงผีเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องสั้นที่สะท้อนให้เห็นถึงความรักเพื่อนที่อาจจะผิดวิธีนะครับคนเรามีเพื่อนเรารักเพื่อนเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับการรักเพื่อนเมื่อเพื่อนถูกทำร้าย ถูกใครมารังแก เราก็ย่อมที่อยากจะปกป้องเพื่อนไม่ให้ถูกใครมาทำร้ายถูกใครมารังแก อย่างเช่นในเรื่องสั้นเรื่องนี้นะครับการที่เจ้าน้อยนะครับถูกเจ้านิดกระทำจนเสียชีวิตนั้น เมื่อเจ้าบางที่เป็นเพื่อนรักของเจ้าน้อยได้ร่วงรู้ความจริงเข้าเจ้าบางนะครับก็อยากจะแก้แค้นให้กับเพื่อนของตนเองนะครับแต่วิธีการที่เจ้าบางทำลงไปนั้น ไม่ใช่วิธีการที่ดีเลยครับถึงแม้มันจะเป็นวิธีการที่ทำแล้วสะใจที่สุดทำแล้วส่งผลกรรมต่อเจ้านิดเร็วที่สุดสำหรับตัวผมนะครับผมมองว่ามันไม่ใช่วิธีการที่แก้แค้นที่ดีเลยนะครับการแก้แค้นมีหลากหลายวิธีนะครับและผมก็เชื่อว่ามีวิธีการแก้แค้นที่ดีกว่าวิธีการที่เจ้าบางทำลงไปแน่นอนนั่นเองนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเรื่องสั้นเรื่องซึงผีนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมมาจนจบคลิปนี้นะครับและผมอยากจะแนะนำให้ทุกๆคนนะครับไปหาซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านกันเยอะๆนะครับเพราะหนังสือเล่มนี้นะครับรวบรวมเรื่องสั้นของคุณมนัส จรรยงค์ไว้มากมายภายในเรื่องสั้นต่างๆนะครับให้ทั้งข้อคิดให้ทั้งความสนุกสนานต่างๆ มากมายนะครับทุกคนไปหากันมาอ่านเยอะๆนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากให้ผมมารีวิวเรื่องสั้นที่เหลืออีก 18 เรื่องนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับว่าในครั้งถัดไปอยากจะให้ผมมารีวิวเรื่องสั้นเรื่องอะไรนะครับและสำหรับวันนี้ผมขอจบไปด้วยคำคมที่ว่าถึงม้าจะเร็วสักแค่ไหน แต่ก็ต้องแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อนนั่นเองนะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับบ๊ายบาย